สวัสดีเอ่อสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> พาพี่น้องมาดูนี่ครับ ดอกผักเผ็ดนะครับนี่ ดอกผักเผ็ดครับ <coughs> ดอกผักเผ็ดนี่ก็บางที่ก็จะเรียกว่าผักคาดเนาะผักคาด เอ่อเขาจะเอาไปใส่กับพวก แกงแกงแคนะครับ แกงแค มันก็ใส่ได้เกือบทุกอย่างนั่นแหละเนาะแกงเผ็ดเขาก็ใส่ได้นะครับ มันจะ คาดลิ้นเราหน่อยๆเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่ามันเด้าลิ้นเนาะมันเด้าลิ้น แล้วก็ขายก็ดีด้วยนะครับ ดอกอันนี้เนาะ ขายดีครับออกไม่ทันนะครับ ออกไม่ทัน อันนี้เก็บไปทำเชื้อนะครับ ทำพันธุ์เนาะทำพันธุ์เขาเรียกทำพันธุ์ แต่ผมเรียกทำเชื้อ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อย่าให้มันแห้งจัดถ้าหากแห้งจัดก็ ปลิวตามลมไปเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะบี้ให้ดูนะครับอันนี้แก่แล้วปลูกได้แล้วครับนี่ แก่แล้วครับนี่ นี่ครับ แกงหอยแกงอะไรนี่เขาจะใส่นะพวกนี้ นี่ครับ อันนี้สามารถปลูกได้แล้วนะครับเนี่ย ก็จะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเขาก็จะมาตัดไว้นะครับ เพราะว่าขายดีนะครับ ผักตัวนี้ มันเป็น คนแถวนี้ก็จะนิยมกินกันนะครับ ผักเผ็ดเนาะ <coughs> ออกไม่ทันครับบางทีเขาก็มาหาซื้อกับบ้านเนาะ มันปลูกมันจะว่ายากก็ยากเนาะจะว่าง่ายก็ง่ายแต่ แถวนี้เขาจะเออ คล้ายๆกับว่าฉีดยาเนาะฉีดยาฆ่าหญ้ากันแล้วทีนี้มันก็สูญพันธุ์ไป สูญพันธุ์หายากครับหายากแต่ก็มีน้อยเนาะแต่ไม่ถึงกับว่าไม่มีเลย พอดีผมไปได้พันธุ์มาเนาะก็เลยเอามาเพาะครับ อันนี้ไว้ทำพันธุ์เนาะ แต่พวกนี้ที่ขายครับนี่ดูเห็นไหมครับพี่น้องตัดจนเหี้ยนเตียนหมดแล้วเนี่ย อันนี้ครับ จนแทบจะไม่เหลือแล้ว อันนี้คือผักเอาไว้ขายครับ <laughs> นี่ครับอันนี้เอาไปขายเนาะ โอเคครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละครับผม นี่คือผักเผ็ดนะผักเผ็ดผักคาดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้เจริญเจริญเนอสวัสดีครับ